ไพ่ยมทูตบทที่สามสิบแปดความตายอันพิสดารแต่ใส่ปากคุ้นคิดจนซึมเศร้าใคร่ควรว่ามันเป็นเรื่องราวใดกันแน่ซิ่งปีจู้หยินหวยตีจู้หยินถูกพระใดฆ่าโตไปหรือประทุษร้ายตายไปหลุยควงถามขึ้น ท่านคิดเรื่องอันใด คิดว่าพวกท่านไฉนหายสาบสูญได้ ท่านไหนเลยจะคิดออกไม่ได้ข้าพเจ้าอาจบางทีคิดออกเนื่องเพราะนอกจากบิดามารดาแล้วยังมีอีกหลายคนพลอยหายสาบสูญเช่นกัน อ้อและเรื่องนี้อาจจะเกี่ยวพันกับของสิ่งหนึ่งด้วย ของใด ที่ตีหวยไปที่ตีหวยไปท่านไฉนทราบ ข้าพเจ้าเพียงแต่สันนิษฐานเยี่ยงนี้เท่านั้น พวกเราไม่ต้องถกถึงเรื่องนี้เถิดท่านรู้สึกหิวหรือไม่หิวจริงๆอย่างนั้นเราไปรับทานอาหารกันเถิดท่านจะอยู่ที่นี้สักหลายวันหรือไม่ ท่านต้องการให้ข้าพเจ้าอยู่ ข้าพเจ้าไฉนกล้ารั้งท่านวันพรุ่งท่านก็สมควรไปแล้วขอเพียงท่านจะลืมข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็พึงพอแก่ใจ ข้าพเจ้าไหนเลยลืมท่านได้ ยิ่งนี้ประเสริฐหากมีวันใดข้าพเจ้าเคราะห์ร้ายตายไปข้าพเจ้าจะใช้เซี่ยวเหลงหรือเซี่ยวเจงไปบอกต่อท่าน อยู่ต่อหน้าข้าพเจ้าห้ามให้เอ่ยถึงคำตายทราบหรือไม่ นางแย้มยิ้มด้วยความรันทดแต่สปากจึงโอบเข้ามาจูบด้วยความรักจริงใจครานี้ทั้งสองต่างเข้าใจในกันและกันต้องการในกันและกันแล้วทั้งสองอยู่ด้วยความสุขในวังจุ้ยเจียเก่งเป็นเวลาวันเต็มๆช่วงเวลาวันนี้บันดาลให้ชีวิตทั้งสองมีประกายเจิดจ้าแจ่มใส เวลาของความสุขอย่างไรก็สั้นผิดธรรมดาวันที่สองแต่สปักจำต้องอำลาไปทั้งสองอะไรกันเป็นยิ่งนักพร่ำย้ำวันเวลาที่จะหากันอีกครา ยาเมื่อแต้ใส่ปักออกจะวังแก้วผลึกผ่านห้องโถงกว้างใหญ่ สายตาเหลือไปที่ภาพวาดบนผนังอีกครั้งพันสิวกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกหนึ่งพร้อมกันนั้นเข้าใจความหมายของภาพวาดโฉมสคานกับเงาปีศาจแล้ว ดังนั้นหยุดเท้ากล่าวว่าหลุยเจ้เจเรื่องอันใดภาพวาดนี้เป็นฝีมือท่านใช่แล้ว กำนันให้ข้าพเจ้าได้หรือไม่ท่านต้องการใช่แล้วลุยเง็กขวงสั่งเซี่ยวเหรงปลดภาพวาดลงมาม้วนมอบแก่แต้ใส่ปักแต่ใส่ปักบอกกับตัวเองไม่ยอมให้ลุยเง็กขวงตายจากไป นี่เป็นความรักครั้งที่สองในชีวิตไม่อาจสูญเสียมันอีกเป็นอันขาดออกพ้นสะโลหิตแต่ใส่ปากล่ำลาทั้งสามนางแล้วจึงตัดใจมุ่งหน้าไปอึดใจนั้นแต่ใส่ปากรุดริ้วเป็นระยะทางหลายดีจึงหยุดเท้าหลวงชุดไฟออกมา เผาภาพวาดโฉมงามกับปีศาจทิ้งแต่ใส่ปากเดินทางต่ออีกพักหนึ่งจึงได้นึกคิดว่าควรไปแห่งหนใดใช่แล้วสมควรไปหาแป๊ะไปเซนองค์คอยท่านนำทางตนไปพบมารดาแต่ทว่าตอนนี้แป๊ะไปเซนองค์อยู่ที่ใดจะหาท่านได้โดยวิธีใดนอกจากนี้ยังต้องไปอึ้งซัวสักราไม่สู้ไปหาเทียหงจากสำนักอึ้งซัวก่อนเมื่อตกลงใจรีบเร่งเดินทางสู่ภูเขาอึ้งซัวดังเหินบิน วันนี้แต่ใส่ปากเข้าสู่อาณาบริเวณภูเขาอึ้งซัวตึกรามห่อห้องของสำนักอึ้งซัวบนยอดเขาเลาะยิกหงลำลายอยู่ในสายตาแล้วเมื่อเร่งฝีเท้าผ่านซุ้มประตูแต่ใส่ปากพอช้อนตามองต้องใจเต้นทีเร็วทันทีเห็นที่หน้าอาคารใหญ่มีม่านขาวสองผืนห้อยละลงมาโต๊ะบูชาสีแดงตั้งขวางอยู่ภายในประตูในสำนักเงียบวังเวงไม่มีเสียงใดๆแต่ใส่ปากมาถึงปากประตูห้องโถงใหญ่ชะโงกหน้ามองไปและเห็นคนอาภรณ์แพรจำนวนหลายร้อยคนคุกเข่าอยู่ภายในห้องใหญ่ แต่ใส่ปากนึกไม่ออกสำนักอึ้งสัวมีคนสำคัญใดตายไป พันคล้ายดังได้คิดเหลือบมองดูแพรขาวแวบหนึ่งการมองครานี้แต่ใส่ปากหน้ามืดจนแทบล้มลงที่บันได บนแพรขาวที่ห้อยมีอักษรเขียนไว้ แด่เทียหงเจ้าสำนักผู้ล่วงลับ นับเป็นเรื่องสร้างความตระหนกแก่แต้ใส่ปักใหญ่หลวงยิ่งเจ้าสำนักอึ้งซัวตายไปแล้วแค่ไหนพันตายไปได้เหงื่อการแต้ใส่ปากหลั่งไหลจนชุ่มโชกหน้ารีบเร่งฝีเท้าปาดเข้าไปในห้องใหญ่ด้านในของห้องใหญ่มีโต๊ะบูชาตั้งเป็นที่สถิตวิญญาณกลางโต๊ะเป็นรูปวาดของเทียหงธูปเทียนแพรขาวครอบคลุมทั้งห้องใหญ่ให้ตกอยู่ในบรรยากาศเศร้ารันทดยิ่งนักพจน์อาภรณ์ดำหลายคนกำลังทำพิธีอยู่แต่ใส่ปากใจสั่นสะท้านเทียหงไฉนพันตายไปได้ เกี่ยวกับทีตีหวยไปที่ลึกลับเปี่ยมอันตรายหรือไม่ ทันใดในขณะแต้ใส่ปากพุ่งตัวเห็นชายชราเสื้อแพรที่เคยพบเมื่อครั้งก่อนผุดลุกขึ้นจากหมู่ผู้คนจำนวนมากหลายเหลือบมองแต้ใส่ปากแวบหนึ่งโดยสีหน้ารันทดหดหู่ยิ่งแล้วปราดเข้ามาคารวะกล่าวแต้ไต้เหียบดันดนมาจากทางไกลอภัยที่เล่าหูไม่ได้ออกต้อนรับแต่ไกลแต่ใส่ปากลนลานร้องถาม เจ้าสำนักตายแล้ว ใช่นางตายแล้ว ไม่ทันจบคำน้ำตาชายชราหลั่งไหลออกมาแต่ใส่ปากต้องรีบถาม ตายตั้งแต่เมื่อใด ค่ำวันก่อนตายเยี่ยงไร ไม่ทราบว่าอะไรท่านไม่ทราบ ครานี้แต้เสปักตนกอย่างยิ่งที่เทียหงพันตายไปต้องเป็นปัญหาไม่รวบลัดแน่ และนางตายเยี่ยงไรถึงกับไม่มีคนในสำนักทราบได้ ชายชราผู้นั้นถอนใจยาวกล่าวว่า เมื่อหลายวันก่อนหลังจากเจ้าสำนักกลับมาแล้วศิษย์ทั้งสำนักรู้สึกผิดคาดหมายใหญ่หลวงยิ่งท่านเจ้าสำนักจึงบอกแก่ศิษย์ทั้งมวลเท่าที่นางมีโอกาสรอดตายมาจากเซาะสัวหม้อเราได้เป็นแต้ไต้เหียบทุ่มเทกำลังช่วยเหลือกับพระคุณที่แต้ไต้เหียบกำนันทองคำแก่สำนักเราถึงสี่หมื่นตำลึง และยังช่วยเจ้าสำนักเราคืนกลับมา นับว่ายิ่งใหญ่ไพศาลกว่าท้องฟ้ามหาสมุทรเจ้าสำนักเรามีความตั้งใจน้อมเชิญแต้ไต้เหียบมารับการขอบคุณที่สำนัก แต่ในค่ำคืนวันก่อนท่านเจ้าสำนักพันเสียชีวิตอย่างไม่คาดหมาย พันเสียชีวิต ใช่แล้วศิษย์ในสำนักไม่มีผู้ใดทราบ ใช่แล้วจนเที่ยงวันที่สองเล่าหูเห็นท่านเจ้าสำนักถึงกับยังไม่ตื่นรู้สึกค้างแค้งสงสัย พันได้ข่าวว่าท่านเจ้าสำนักเสียชีวิตไป กับการตายของเทียหงเจ้าสำนักอึ้งสัวแต่เสปักนอกจากรู้สึกผิดคาดหมายแล้วยังได้คิดถึงทีตีหวยไปที่เคยมอบให้นางดังนั้นถามว่า ขอถามผู้อาวุโส โปรดเรียกเล่าหูเป็นเทียตรงนี้ไม่กล้ารับคำอาวุโสของแต้ไต้เหียบท่าน ในวงนักเลงถือเรื่องอาวุโสเป็นที่สุดผู้อาวุโสไม่อาจเห็นข้าพเจ้า มีบุญคุณต่อสำนักท่านเพียงน้อยนิดก็ละเลยเรื่องรับศักดิ์ได้แต้ไต้เหียบกล่าวถูกต้องขอถามผู้อาวุโสหลังจากที่เจ้าสำนักกลับมาในวันนั้นแล้วมิทราบว่าสนทนาเรื่องใดกับท่านบ้างไม่มีเลยและสนทนากับคนอื่นๆหรือไม่ประการนี้เล่าหูไม่ค่อยชัดเจนนักแต่ทว่าท่านเจ้าสำนักมีองครักษ์สี่คนและหญิงรับใช้ประจำตัวนางหนึ่งหากเซี่ยวเฮียบต้องการเล่าหูพอจะเรียกพวกมันมาให้สอบถามได้แต่เสปักคุ้นคิดแล้วกล่าว อย่างนั้นผู้โสเรียกหญิงรับใช้ประจำตัวนางมาสักครู่ก็ดีเทียตรงนี้จึงสั่งให้คนไปเรียกหญิงรับใช้ประจำตัวเทียหงมา นางมีวัยประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีหน้าตาสวยงามแจ่มใส แต่ล่ำไห้จนสองตาบวมแดงแต่เสปักถามขึ้น โกเนี้ยปฏิบัติรับใช้ท่านเจ้าสำนักโดยเฉพาะ นางโผยสะรับแต่เสปักถามต่อ โกเนี้ยโปรดบอกข้าพเจ้าถึงเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ประมาณยามสามหลังจากองครักษ์ทั้งสี่ส่งถึงประตูห้องแล้วตอนนั้นท่านเจ้าสำนักปิดประตูเองข้าพเจ้าได้ปูที่นอนให้นางเรียบร้อยนางจึงสั่งให้ข้าพเจ้าออกจากห้องไปพักผ่อนเที่ยงวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าไปเรียกที่ประตูแต่เรียกอยู่เนิ่นนานยังไม่เปิดภายหลังองครักษ์ทั้งสี่ทลายประตูเข้าไปจึงได้พบเห็นว่าท่านตายแล้ว เล่าถึงตอนนี้นางต้องล่ำไห้ด้วยความรักอะไรอีกคราแต่เสปักถามขึ้น โกเนี้ยคิดดูตอนที่ท่านถอยมาจากห้อง นางได้กล่าวอะไรกับท่านบ้าง ไม่ได้นางเพียงแต่บอกอาชุยเจ้ากลับไปพักผ่อนเถิดแต่ใส่ปากถามไม่ได้ความใดจึงหันถามเทียตรงนี้อีก ค่ำคืนวันนั้น องครักษ์ทั้งสี่อยู่ที่ใด พวกมันก็กลับห้องไปพักผ่อนแต่ใส่ปากโหอิสะรับทราบขมวดคิ้วถาม ซากศพนางเล่า อยู่ในโลงหรือสังเกตบาดแผลไม่ออกแม้สักน้อยนิด ใช่แล้ว ผู้โสพอจะเปิดโลงให้ข้าพเจ้าดูสักครู่หรือไม่ ได้ดังนั้นเทสตรงนี้นำแต่เสปักไปทางนอกห้องโถงใหญ่ถึงที่ข้างโลงไม้สีแดงเรียกหาเครื่องมือมางัดฝาโลงออกแต่เสปักชะโงกมองที่นอนแน่นิ่งในโลงไม่ใช่เทียถงหรือไรแต่ไซปักนึกไม่ถึงหลังจากแยกกันที่เซาะสัวหม้อเราแล้วจะกลายเป็นจากกันชั่วนิดนิรันดร์จึงมาเกิดความระทดหดหู่เป็นอย่างยิ่งวาจาของนางยังขายก้องอยู่ที่โสตประสาทบัดนี้วิญญาณนางได้โบยบินไปสู่สัมปรายภพแล้วแต่ใส่ปากกวาดตามองทั่วร่างใช่ ไม่มีบาดแผลแม้สักน้อยนิดและกล่องเหล็กที่ใส่ทีตีหวยไปก็ไม่อยู่ในอกเสื้อนางนางไฉนตายอย่างพิสดารป่านนี้ ทีตีหวยไปเล่าแต่เสปักถามขึ้น ตอนนางตายค้นตัวนางบ้างหรือไม่ มิได้แต่เสปักงุนงงวูบพอมีเสียงหนึ่งแว่วมา รู้ออกแล้วหรือไม่แต่เสปักหันขวับมองไปต้องตระหนกจนสะดุ้งเฮือกใหญ่ มีซาแพะไปเสียนองค์มายืนอยู่ที่ด้านหลังตั้งแต่เมื่อใดเทียตรงนี้หน้าแปรเปลี่ยนทันทีขณะจะตวาดถามแต่สปักรีบร้องผู้โสท่านเองแม้ไปเสียนองค์เฟินยิ้มกล่าว นับเป็นคนดีฟ้าดินคุ้มครองจริงๆท่านถูกพิษร้ายแล้วยังไม่ตายเป็นที่ผิดคาดหมายผู้คนใหญ่หลวงนักผู้ใดช่วยท่าน สตรีนางหนึ่งทายาทของหวยตีจู้หยิน ทายาทของหวยตีจู้หยิน แล้วหวยตีจู้หยินเล่า ฟังว่าสาบสูญไปตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน แปะไปเซนองค์หน้าแปรเปลี่ยนทันทีแต่ก็คืนเป็นปกติโดยเร็วชั่วครู่เบิร์นสายตาไปที่ทรวงอกแต้ใส่ปักพางถาม ท่านดูออกว่าเจ้าสำนักตายเพราะสาเหตุใดหรือไม่ ตรวจไม่ออกแต่เรากลับดูออกให้นางตายเยี่ยงไรถูกพิษ ว่าอะไรถูกพิษ เป็นไปไม่ได้กระมังหากว่านางถูกพิษฉะไหนมีอาการของการถูกพิษแม้สักน้อยนิด นี่เป็นพิษไร้สภาพพิษนี้เข้าทางลมหายใจอย่าว่าแต่พวกเราไม่รู้จักเลยกระทั่งผู้ตายก็ยังไม่รู้ตัวว่าถูกพิษ ผู้โสมีความรอบรู้กว้างขวางทราบผู้ใดชำนาญพิษเยี่ยงนี้บ้าง เท่าที่เราทราบผู้ชำนาญใช้พิษไร้สภาพมีเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือจอมพิษยิ่งใหญ่แห่งยุคที่สาบสูญไปจากบูริมแล้วตักหมออสูรพิษแต่ใส่ปากใจสั่นสะท้านรีบร้องโพง ฟังว่าคนผู้นี้สาบสูญไปจากแผ่นดินนานปีหรือผู้ลงมือใช้พิษครานี้จะเป็นมันได้ ประการนี้เป็นที่ผู้คนต้องค้างแค้งสงสัยยิ่ง คนผู้นี้สาบสูญจากแผ่นดินไปหลายสิบปีแล้วผู้ใช้พิษนี้ย่อมอาจเป็นมันได้ เป็นผู้ใดกันแน่และสาเหตุใดกันปริศนาหน้าคางแข็งยิ่งสาเหตุย่อมเป็นเพราะ แปะไปเซนองค์จะงักวาจาไม่กล่าวต่อแต่ใส่ปากทวนคำเป็นเพราะแล้วก็ใจด้วยวัยปัญญาวาจาต่อไปย่อมเป็นคำทีตีหวยไป นางตายเพราะทีตีหวยไปเป็นเรื่องบันดาลให้แต่ใส่ปากต้องเศร้าเสียใจอย่างยิ่ง เพียงเพราะซื่อตรงต่อการวานนึกไม่ถึงกลับเป็นการทำร้ายชีวิตเทียหงไปอีกนางหนึ่งทีตีหวยไปผู้ใดได้ไปต้องเสียชีวิตนั่นใหญ่ไม่ใช่เป็นไพ่ยมทูต เมื่อได้คิดเยี่ยงนั้นต้องหดหู่จนขบกรามกล่าวผู้โสมีความเห็นตักหมอเพราะต้องการของนั้นจึงได้ทำร้ายชีวิตเทียหงเจ้าสำนัก อาจเป็นไปได้ วาจาแปะไปเซนองค์ไม่ทันขาดคำ พันไม่เสียงฝีเท้าแว่วมาช้อนตามองและเห็นชายการประมาณสามสิบปีใบหน้าเหลืองซีดรูปกายผายผอมแต่งกายยิ่งนักศึกษามาถึงด้านหลังพวกแต้ใส่ปักอย่างรวดเร็วตาสามเหลี่ยมของนักศึกษาหน้าเหลืองซีดกวาดมองทั้งสามแวบหนึ่งสายตาที่เยียบเย็นชาของมันคูขวัญผู้คนจนต้องหวาดหวั่นมันเดินตรงไปที่โลงไม้ดุจดังให้มีผู้ใดอยู่ก็ปานแต่ใส่ปักงุนงงวูบจึงถลันเข้าขวางทางไว้แค่นเสียงเย็นชาถาม ท่านต้องการอย่างไรนักศึกษาหน้าเหลืองซีดหยุดเท้าเหลือบมองใต้ใส่ปากแวบหนึ่งมีรอยยิ้มแค่นแค่นขึ้นอย่างเหยียดหยามดูแคลน